อ่ะตอนนี้นะอยากเจอกับน้องๆ Lovely Kids กันหรือยัง อยากแล้วนี่ แอบดูก่อนพร้อมไหมคะ อยากขึ้นเวทีแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนมาดูเสียงก่อนนะอ่ะอยากเจอ Lovely Kids ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เอออ่ะอ่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่ที่โรงแรม Balcony seaside
ซีไซ ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำบะหมี่เผ็ดซีซอสกันนะคะ อร่อยเลย ที่นี่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องครัวครบชุดเลยนะคะ
ต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ
อร่อย บะหมี่ที่
เอาช้อนไป ช้อนที่ใช้อยู่
เดี๋ยวขอนี้หน่อย
โอ้โห
จานเอามา
นี่มาช้อน
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะ
อันนี้เลยครับ
พี่ปิงหนูกับต้นน้ำกินกับพี่ปิง
ซ่อม อืม ช้อนผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาส้มมาได้ไหม
ต้องใช้
ขอส้มหน่อยนะจ๊ะ โอ้โห ให้ดีๆสิคะ ขอยืมอันนี้หน่อย
อันนี้
สิงโต อันนี้
น้อง
ของกลุ่มหนึ่ง
อ่าโน
ขอโทษนะสิงโต เอาส้มมาก่อนครับ
หนึ่ง
ของกลุ่มหนึ่ง
เอาเอา
แต่คนละครึ่งนะ
เอาตัวประกอบ
แล้วผมกินกับใครล่ะ
กินกับพี่กีตาร์
ใช่
คนเดียวเนี่ยนะ
ผู้ชายด้วยกันนะ
โอ้ย
อืม
พี่กินหมดอยู่แล้วล่ะเหมือนกัน
ต้นน้ำก็
ไปนี่
แล้วกินแบบร้อนๆอย่างครอบครอบครอบเลย กินเหมือนข้าว
นี่นะคะมันเป็นอย่างนี้
ขนมโปเต้ ใส่พริกกำดับแรก หลวมเลยครับ
เจอแล้วนะพี่ปิง
อืม
เอาพี่ปิงบีบผมใส่ให้ค่ะ
กินเหมือนบาร์บีคิว น่ากิน
อุ้ย
รู้สึกเห็นพริก รู้สึกว่า ความเผ็ดล้นละลาม
ในนี้นะ
ค่ะ
คลุกเลยค่ะพี่ฟิล์มช่วย
กินเหมือนซอสบาร์บีคิว
เข้ากันก่อนพี่ปิงยังไม่เข้ากันเลย
คนยังไม่ น่ากินอ่ะ
น่ากินแต่เผ็ดจี๊ดอ่ะ
ใช่ รู้สึกเหมือนบาร์บีคิวเหมือนซอสบาร์บีคิว
นี่น้ำลายไหลเลย
ไม่ได้กินเหมือนกัน กินเลยครับ
เชิญค่ะ
จากประสบการณ์ที่ผมเคยกินไม่เคยกิน
ยกขึ้นยกขึ้น
แต่ต้นน้ำไม่เคยกินอันนี้นะคะ
เนี่ย
อร่อยไหมครับ
อืมอร่อย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนึงนึง
อืมใหญ่
เห็ด
เอาไหม กระดาษเช็ดชู่
จะกินอีกไหมในนั้นอะ
น้ำหน่อย
เอาน้ำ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 
นั่นไงนั่นไง
มาแล้ว
พี่ขอน้ำ
เบ๊ เริ่มแล้ว
มาแล้วมันเริ่มแล้วมันมาแล้ว
ขอถามหน่อยได้ไหมคะ มันรู้สึกยังไงคะ
กินเข้าไปแล้วรู้สึกคอแห้ง คอแห้งไม่พอเผ็ดครับ
เสียฟอร์มหมด
เผ็ดเวอร์เวอร์เวอร์ปากครับ
อ่ะ พร้อมยัง
กันนิดนึงปากเช็ดปาก
โอ้โห มีอีกนิดนึงด้วย
มีนิดนึงอันนิดนึงนิดนึง
นิดนึง
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนั่นแหละนิดนึงของจะน้ำ
เดี๋ยวต่อไปตาสิงโต
โอ้ย
เอาผมตักเองไหม
เชิญ
จังมาก
ขนาดได้เลยเลย ไปเดี๋ยว
กินเลยครับเชิญค่ะ
เฮ้ย
อ้าว
อ่ะอ่ะอ่ะมาซีดนี่กัน
จะมาดูความเผ็ดของโต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำให้สิงโต
กินน้ำของเราเตรียมไว้เลย
ครับพอแล้วพอแล้ว
กินน้ำไหม เผ็ดมาก
โตกินครับ
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้เผ็ดมากไหมคะ โอ้โห ตอนนี้กินอย่างรีบๆเพราะว่าเขาเผ็ดมากรู้สึกยังไงคะ
อร่อย รู้สึกเผ็ดมากครับ ยิ่งกว่าบาร์บีคิว
เผ็ดยังไงคะ
รู้สึกอยาก
แบบทั่วโลกเลยไหมคะขั้วโลกแบบ
ไม่ทั่วโลกลาวาเลยครับ
โอ้โห จากคำพูดของน้องเขานะคะ ได้ทราบว่าน้องเขาเผ็ดมาก เผ็ดที่หัวใจ แล้วก็คนเก่านะคะ
กินแล้วเนี่ย
ตาตาน้องดาวก่อนเลยพี่เสียสละให้น้องจ้ะ
ตอนแรกอร่อย ตอนหลังนี่
รสชาติเป็นไงคะ
เดี๋ยวพี่เอาไปให้แม่กิน
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับกับความเผ็ดนี้
น้องปิงของเคยกินมาแล้ว
เป็นไงเป็นไงลาวาไหมลาวาไหม ลาวาไหมลาวาไหมรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
เผ็ดอ่ะ
น้องปิงเคยกินมาแล้วเนี่ยน้ำตา
เหมือนลาวาไหม
แต่ดีนะไม่กินเหมือนตอนนั้น ซวยเอาซวยเอาเลย
ตอนแรกๆอร่อยไหมครับนี่ตอนแรกๆอร่อย
อ่าน้องดาวน้องดาว
ตอนหลังๆนี่จืดซ่า เห็นไหม เห็นไหม โอ๊ยตอนแรกๆตอนแรกๆเผ็ดไหม พี่ดาวตอนแรกๆเผ็ดไหม
อะไรเราดาวกินยังเผ็ดเลย
น้องดาวเคยกินแล้ว
อร่อยไหม
ผี
มันแปลกตรงที่เผ็ดแต่มันอร่อย ถ้าไม่เผ็ดอะนะ โอ้ยเอาหมดแน่
นิดเนาะ
เดี๋ยวมานั่งนี่เลยค่ะ
ตักก่อน
เยอะ
เยอะ
เสีย
เยอะกินหมดแน่เลย
มดเสียเขาชอบกินเผ็ด
เสียกินหมดแน่
คิดว่าจะหมดไหม
แดงเลยอ่ะ พอลิ้นหายเผ็ด
ก็อยากจะกินอีก
แต่ด้วย ไม่เสียกินน้ำหรอก ไง
นั่งค่ะนั่งค่ะนั่ง
อร่อยไหม
นั่งค่ะ
เป็นไงบ้างเสียตอนแรกๆ
อร่อยไหม
ตอนตอนหลังๆนี่ เป็นไงบ้างเสีย เฮ้ยตอนหลังๆเป็นไงบ้างเสีย
ไม่กินน้ำเลยเหรอ
โดนยึดน้ำ
โดนยึดน้ำอ่ะ
ก็เสียชอบกินเผ็ดไม่ใช่เหรอเสียก็ทำกินน้ำไงเอาเขากินนะ กินเส้นเดียวก็พอแล้วมั้ง
เอาอีกเอาอีก
อร่อยเอาเส้นนึงเลย
อร่อย
ให้ไปกินน้ำอ่ะ สิงโตเอาน้ำตรงนั้นมาได้ไหมครับ โอ้ my god
พี่ดาว
เยอะนะ
ผมกินแบบไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
อืมกินกันด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ย ต้องเคี้ยวให้เร็วที่สุด
โอ้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
รู้สึกไงบ้างที่กินดีคำ
กินไปเถอะ
ตอนกินน้ำเข้าไปรสชาตินี่ขมสุดๆเลย
อืม
รู้สึกเหมือนสปาเกตตี้
ขัดขวางไม่ให้พี่กิน
น้ำ
ขวางทาง อ้าวน้ำมาแล้วครับ
เติมให้หน่อยครับ
เติมเองเลยครับพี่จะกิน
โอ้ยเสีย
อะไร
น้ำเลย
พี่จะทำ กินนะ
อร่อย
โอ้โหสิงโตคือสิงโตเย็นอ่ะ
ขอตัวไปก่อนนะครับ
ขอตัวด้วย
ขอไปหน่อยขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย
น้ำขาดเค็ม เพราะมาม่าเกาหลี
เกาหลีจริง
เกาหลีมากเลย
ไปแล้วอ่ะดม ดมมาม่าเกาหลี ไม่เอาไม่กิน
นี่เดียวพี่ยังไม่ได้กินน้ำเลย
เอา
เอานั่นน้ำโดนแย่ง
สำหรับวันนี้พวกเราก็ได้ซีซายก็พอสมควรแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ค่ะพวกเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปนะ
ไปไป ไปละโตบ๊ายบาย
อ้าว
น้ำ ไม่ต้องมาคนในตู้เย็น
เฮ้ยรอด้วย
คุณนะ ผมเจอไฮโล
เฮ้ยคุณ
คา
น้ำใครไม่รู้กินหมดเลย
ให้แม่กิน
เราจะไม่ยุ่งกับข้างบน
ไม่เอาอย่าไปยุ่ง มีน้ำอยู่